ค่ะขอบคุณอีกค่ะ ก็เดี๋ยวต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของ วิธีการอ่านนะคะ ซึ่งอย่างที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่า วิธีการอ่านที่จะแนะนำ ก็คือรวบรวมมาเป็น 10 ข้อควรระวังนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อย ก็สามารถใช้ได้กับทั้งท่านที่จะอ่านผ่านแอปพลิเคชัน Read for the Blind อ่านด้วยโปรแกรม OBI และที่จะไปอ่านบันทึกเสียงที่คณะใช้หลักการเดียวกันนะคะ ใช้หลักการเดียวกัน เริ่มต้นข้อแรกเลยก็คือ หลักพื้นฐานเลยค่ะ ออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจน เน้นความเป็นธรรมชาติ ชัดเจนในที่นี้ก็คือ ไม่อ่านรวบคำนะคะ หรือ บางทีอ่านสะดุดหรือไม่แน่ใจว่าอ่านยังไงแล้วเนี้ยก็แบบอ่านให้ผ่านไป รอเรือลอลิงคำควบกล้ำนะคะต้องมาบ้างต้องมาบ้าง คือบางคนอาจจะไม่ได้มาทั้งหมด แต่ด้วยความที่ว่าบางทีเรามีคำข้างเคียงอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะพอเดาได้ว่าอันนี้มันควรจะเป็นรอเรือนะ แต่จริงๆก็อยากให้มาให้มันครบถ้วนนะคะ รอเรือลอลิงคำควบกล้ำต่างๆ ทีนี้ถ้าพอบางคนแบบไม่ค่อยได้ใช้เสียงบ่อยๆ อาจจะกังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวรอเรือไม่ชัดลอลิงไม่ชัดควบกล้ำไม่ชัดก็เน้นคำทุกคำมันก็อาจจะฟังไม่เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้เข้าใจได้ว่าทุกท่านเนี่ยแบบ เป็นผู้ที่คุ้นเคยกับการ ใช้เสียงอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักพื้นฐานเลย หลักพื้นฐานเลย ข้อต่อไปก็คือพอเราได้เนื้อหามาเนี่ยค่ะ ต้นฉบับมาปุ๊บ เราจะไม่ตัดคำ ไม่เพิ่มคำ โดยไม่มีเหตุผล <laughs> อันนี้ละไว้นิดนึง เนื่องจากอะไร คือหนังสือบางเล่มมันมีผิดแหละนะคะ เราก็แก้ไขได้ อาจจะพิมพ์เกินมาบ้าง พิมพ์ตกมาบ้าง อันนี้แก้ไขได้ แต่ถ้าสมมติเราอ่านแล้วแบบ โอ๊ย สำนวนไม่ดีเลย อยากจะแก้ไข อะไรแบบนี้ อันนั้นไม่ทำนะคะ เพราะว่านักเขียนแต่ละท่าน นักแปลแต่ละท่านก็มีสำนวนสไตล์การเขียนเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยก็คืออ่านตามเนื้อหา ที่หนังสือพิมพ์มานะคะ ถ้าผิดแล้วค่อยหาว่ามันควรจะแก้ไขยังไง อันนี้ก็คือผิดในกรณีที่อย่างเช่นบางทีสำนักพิมพ์อาจจะพรูฟมาตกหล่นบ้างนะคะ เรื่องของการเว้นวรรคค่ะ อันนี้ก็คือบางทีเนี่ยเว้นวรรคผิดเนี่ยความหมายไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่ามันอาจจะเว้นผิดที่ผิดทางฟังแล้วไม่ค่อยรื่นหู หรือบางทีเว้นตามแบบบางคนกลัวอ่านผิดค่ะ กลัวอ่านผิดก็แล้วเขาจะใช้คำว่าแบบหน่วงหน่วงคำ อย่างเช่นนะ นึกถึงตัวเองเป็นอันดับแรก ไม่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่มานั่งกังวลเรื่องอดีตหรืออนาคต เงี้ยค่ะ แบบหน่วงคำไปเรื่อยๆ เพราะว่า สายตาจะไล่ไปแล้วไม่อยากอ่านผิดแล้วกลับมาแก้ ก็จะมีเหมือนกันแบบนี้นะคะ ทีนี้การเว้นวรรคเนี่ยก็เว้น บางคนเนี่ยอาจจะอ่านประโยคยาวๆได้บางคนก็อาจจะอ่านได้ประโยคสั้นๆนี้ก็เว้นให้ถูกต้องเหมาะสม ทั้งในเนื้อหารูปของประโยคเองแล้วก็ให้เหมาะกับ ที่เราออกเสียงด้วยนะคะอย่างที่บอกบางคนอ่านได้ประโยคยาวๆเลยบางคนไม่ได้ก็ต้องแบ่งเป็นประโยคสั้นๆนะคะเพราะบางทีถ้าฝืนไปอ่านยาวมันก็จะมีในเรื่องของแบบอุ้ย เดี๋ยวลมหายใจจะไม่พอแล้วก็เดี๋ยวหายใจดังอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดขึ้นได้ เรื่องของคำค่ะบางคำที่อาจจะเป็นแบบสมมุติเราเลือกหนังสือมาเป็นหนังสือประวัติศาสตร์แล้วมันมีคำที่เราอาจจะไม่คุ้นชินหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้นะคะอย่างถ้าเป็นคำทั่วๆไปที่ไม่ใช่คำเฉพาะไม่ใช่ชื่อบุคคลชื่อสถานที่อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเสิร์ชใน Google แล้วก็หาพจนานุกรมได้อันนี้ก็เดี๋ยวนี้สมัยนี้หาง่ายนะคะไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะต้องไปเปิดพจนานุกรมเป็นเล่มๆ ทีนี้ถ้าเป็นชื่อบุคคลหรือว่าชื่อสถานที่เทคนิคก็คือสามารถลองเสิร์ชใน YouTube ได้นะคะอย่างบางทีเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยชื่อคนนี้เราจะออกเสียงว่ายังไงนามสกุลจะออกเสียงยังไงคือให้มันถูกต้องนะคะชื่อสถานที่แสมสารหรือแสมสารเกาะรอกลอยหรือว่าเกาะรอกลอยอะไรแบบเนี้ยก็คือหาข้อมูลได้นะคะเพิ่มเติมอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็เทคนิคก็คือจะหาใน YouTube เนาะเพราะว่าถ้าเป็นคำเฉพาะพวกนี้มันจะไม่มีในพจนานุกรมอยู่แล้ว ต่อไปก็คือหนังสือหนึ่งเล่มที่เราเลือกอ่านเนี่ยนะคะก็คือต้องอ่านตั้งแต่ปกหน้าจนถึงปกหลังเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่แบบเป็นข้อมูลเนื้อหาเล็กๆน้อยๆอ่านทั้งหมดนะคะให้เรานึกถึงเสมอเลยค่ะว่าหนังสือที่เราเห็นหนึ่งเล่มเนี่ย คนตาบอดที่เขาจะฟังเป็นหนังสือเสียงเนี่ยเขาก็จะต้องได้ข้อมูลครบถ้วนเหมือนอย่างที่เราเห็นนะคะระวังก็คือแบบบางทีตั้งใจจะอ่านข้ามเพราะคิดว่ามันไม่สำคัญ อย่างบางทีแบบโอ๊ยภาษายากจังหน้านี้ไม่อ่านได้ไหมบรรณานุกรมทำไมจะต้องอ่านเชิงอรรถไม่อ่านได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือต้องอ่านทุกหน้านะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเหนือความสามารถของเรา มันเหนือความสามารถของเราแบบเอ้ยมันมีภาษาต่างประเทศคือจริงๆอันนี้หนิงก็เคยแบบขอความอนุเคราะห์จากทางโครงการไปเหมือนกันบางทีแบบของเรามีหนังสืออย่างเช่นบางทีเชิงอรรถเป็นภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาต่างประเทศที่อาสาเราเองก็อ่านไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องบางทีก็ถ่ายหน้าหนังสือเล่มนั้นๆแล้วก็ส่งให้พี่ๆอาสาท่านอื่นได้ช่วยอ่านก็กลายเป็นว่าหนังสือเล่มนั้นอาจจะไม่ได้มีเสียงเดียวแต่ว่ามันเป็นเสียง แทรก ของอีกเสียงหนึ่งเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ เนื่องจากเป็นความจำเป็นจริงๆ ก็ต้องอ่านทุกอย่างเลยนะคะ แต่ยกเว้นในเรื่องของเช่น ไอ้พวกแบบชื่อหนังสือที่อยู่ท้ายหน้าหรือส่วนบนของหน้าอันนั้นไม่ต้องอ่าน หมายถึงเนื้อหา แล้วก็พวกคำนำสำนักพิมพ์คำนิยม หรือแม้กระทั่งหนังสือตัวอย่างที่เขาแนะนำมาท้ายหนังสือก็ต้องอ่าน ทีนี้อ่านข้ามเนี่ย ถ้าเรา ไม่ได้ตั้งใจอ่านข้าม มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งคือเผลอ พลิกหน้ากระดาษติดกันบ้าง ยิ่งอ่านในแอปเนี่ยค่ะ ยิ่งอ่านในแอปนี่นะคะ พอแบบจังหวะไม่ในแอปไม่ต้องใส่เลขหน้าปุ๊บก็จะหลุดกันบ่อยมาก นะคะ อ่านข้ามหน้า พอไม่ต้องใส่เลขหน้ามันไม่มีอะไรควบคุมเราแล้วเนี่ย อ่านไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็เผลออ่านข้ามหน้า อ่านข้ามประโยคก็มี อ่านข้ามย่อหน้าก็มี เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ทีนี้ทำยังไง การอ่านบันทึกเสียงของเราค่ะ ไม่ว่าจะอ่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อ่านด้วยแอปและอ่านด้วย โปรแกรม OBI เราควบคุมด้วยตัวเองเนาะ อาสาแต่ละคนควบคุมการบันทึก ควบคุมการ edit การหยุดอะไรด้วยตัวเอง 2 แอป 2 อย่างนี้นะคะ แอป Read for the Blind แล้วก็โปรแกรม OBI เพราะฉะนั้นแนะนำก็คือพอบันทึกเสียงหนึ่งย่อหน้า ย่อหน้าสั้นๆนะคะ ให้หยุดแล้วก็มาทวนฟังค่ะ ว่าสิ่งที่ตัวเองอ่านน่ะเป็นยังไง มันต้องแก้ไขตรงไหนไหม อ่านเบาไปหรือเปล่า คือแรกๆเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะมีบ้างที่เราอาจจะยังไม่เคยไม่ชินกับอุปกรณ์ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะคะ แต่พอหลังๆไปเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบ เขาเรียกว่าเสียงจะสม่ำเสมอ แล้ว แต่ก็จะมีในเรื่องของ เอ๊ะ เมื่อกี้มันมีเสียงรบกวนไหม เราอ่านผิดไหม มีตรงไหนที่เผลออ่านผิดหรือเปล่า ก็จะได้แก้ไขได้ทัน ถ้าอ่านไปเยอะๆแล้วมาแก้ไขเนี่ยมันยาก เวลาเราทวนแล้วก็แบบมันใช้เวลา บางทีก็สมาธิหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะ ถ้าเจอที่ผิดแล้วให้รีบแก้ทันที คือบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดเราอ่านแล้วเรารู้ตัวว่าอ่านผิด เราก็เว้นจังหวะไว้นิดนึง เราก็อ่านต่อ ซึ่งอันเนี้ยนะคะ อันเนี้ย การที่จะไปอ่านที่คณะก็เหมือนกัน การที่จะไปอ่านที่คณะเนี่ย ถ้าเรารู้ตัวว่าเราอ่านผิด ให้หยุดเว้นจังหวะไว้แป๊บนึงนะคะ ให้หยุดเว้นจังหวะไว้แป๊บนึง แล้วก็อ่านใหม่ทั้งประโยคค่ะ การบันทึกเสียงเวลาที่เราอ่านผิด ไม่ว่าจะผิดแค่คำเดียวนะคะ ผิดแค่คำเดียวก็อ่านใหม่ทั้งประโยค ไม่งั้นเดี๋ยวมันมาตัดต่อเสียงมันลำบากมาก แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าในกรณีที่เราทวนฟังแล้วเรายังเจอที่ผิดอีก ก็แก้ไขได้ นะคะ แก้ไขได้ซึ่งในตัวโปรแกรมนะไม่ว่าจะเป็นแอปหรือเป็นตัว OBI เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ภายหลัง แต่ว่าอย่างของที่ไปอัดที่คณะเนี่ยมา อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่น้องเจ้าหน้าที่จะมาทวน recheck ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าแต่ละท่านก็จะต้อง บันทึกเสียงตามช่วงเวลาที่ได้จองไว้นะคะ ก็อาจจะต้องมาตามแก้ทีหลัง นี้เรื่องของภาพ ถ้ามีภาพนะคะ เราบรรยายแค่พอเข้าใจ ไม่ต้องใส่แบบรายละเอียดเยอะนะคะ อย่างเช่น มีภาพวาด แมวตัวอ้วนกำลังนั่งทำหน้างอ แมวตัวอ้วนกำลังนั่งทำหน้างอ ก็พอเข้าใจได้นะคะ เป็นภาพวาด แต่ว่าไม่ต้องแบบมีหนวด5เส้น หนวดข้างซ้าย ตกข้างขวาชี้ขึ้น หางอยู่ทางด้านล่างอะไรเงี้ย ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เอาแค่คร่าวๆพอนะคะ ทีเนี้ย เราต้องเขียนไว้ก่อน ว่าภาพเนี้ยเราจะอธิบายยังไง เพราะว่าถ้าแบบไปอธิบายสดๆเนี่ย มันอาจจะสะดุดตะกุกตะกัก ไม่รื่นนะคะ ไม่ลื่นไหล ก็ให้เขียนไว้ก่อน อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหนังสือเล่มแรกๆ หรือเล่มต่อๆไปถ้าใครไม่ถนัดอธิบายภาพนะคะ ก็อย่าพยายามเลือกหนังสือภาพเยอะ นะคะ เพราะการบรรยายภาพเนี่ยยากกว่าการที่เราอ่านตามตัวหนังสือที่เขาเขียนมาไว้นะคะ นี่เรื่องของเสียงรบกวนค่ะ เสียงรบกวน ห้องอัดที่คณะนี่สบายมาก เพราะว่า เป็นห้องบันทึกเสียงจริงจังนะคะ แต่ของพวกเราเองที่แบบอัดที่บ้าน ก็แค่อยู่ในห้องเงียบๆ ไม่เปิดทีวี โทรศัพท์ก็ต้องปิดเสียง ปิดสั่นนะคะ ยิ่งที่อัดผ่านแอปเนี่ยก็ยิ่งต้องปิดสั่นเลยนะคะ ไม่งั้นเสียงมันจะเข้าตลอด แล้วก็ การพลิกหน้ากระดาษก็ต้องหาจังหวะพลิก ถ้าเกิดแบบเอ้ยพลิกเบาไม่ได้ก็แบบพลิกเสียงดังเดี๋ยวค่อยมาตัดทิ้ง แต่ต้องหาจังหวะพลิก ไม่ใช่ว่าอ่านไปพลิกหน้ากระดาษไปแล้วก็เสียงเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดมันมีเข้ามาเราจะทำยังไง อย่างบางทีอ่านอยู่โอ๊ยแมวมาแล้วหิวข้าว มาแง้วแง้วอยู่ใกล้ๆ ก็หยุดอ่านก่อนนะคะ ไปให้อาหารแมวให้เสร็จนะคะ แล้วก็ เราก็มาลบไอ้ส่วนตรงนั้น ส่วนตรงที่มันมีเสียงรบกวนเนี่ยออกแล้วก็อ่านใหม่ ไม่ต้องมาอ่านใหม่ โอ้โห ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อ่านแก้ไขเฉพาะตรงที่มันมีเสียงรบกวนเท่านั้นเอง นะคะ ซึ่งโปรแกรมทั้งแอปพลิเคชันทั้งโปรแกรมเนี่ยมันมีตัวช่วย หลายอย่างนะคะ จริงๆแบบโอ้ยังมีเทคนิคอีกมากมายเลย แต่ว่าเราก็พยายามแบบแนะนำที่เป็นพื้นฐาน แต่ว่า เพียงแต่ว่าการใช้งานอย่างของแอปเนี่ยก็อาจจะแบบด้วยความที่หน้าจอเล็กก็อาจจะแบบ เก็บรายละเอียดยากนิดนึง แต่ว่ามันสามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องของการอ่านต่อเนื่องค่ะวันก่อนพี่ดวงเช็คหนังสือมาตายแล้วอันนี้จองตั้งแต่ปี66เขายังอ่านกันไม่จบอีกหรออะไรเงี้ยก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งช่วงค่ะเห็นมีบางคนบอกติดซีรีส์ด้วยนะคะเมื่อวานมีคนมาสารภาพด้วยนะคะว่าแบบทิ้งช่วงไปนานเพราะว่าติดซีรีส์หานฟ้าอะไรนะ อะไรนะคะเรื่องอะไรนะคะสารภาพไหมคะ
หารฟ้าชะตาฟ้า
เรื่องอะไรนะ
หารท้าชะตาฟ้า
หานท้าชะตาฟ้าพวกพี่ๆเนี่ยคนตาดีเนี่ยเพิ่งมาติดกันช่วงนี้เพราะมีซีรีส์ใช่ไหมคะคนตาบอดติดกันมานานแล้วเพราะว่ามันเป็นหนังสือเสียงมานานแล้วนะคะเราติดกันงอมแงมเลยค่ะพอเล่มนี้ออกไปปุ๊บเล่มต่อไปยังไม่มาเนี่ยโอ้โห
จะโดนแบน
โทรกันแบบ ออกหรือยังคือจะไม่รอให้อาสาอ่านเลยไม่ให้เวลาอาสาอ่านเลยนะคะบางคนก็เลยจะใช้วิธีอย่างของอีกเนี่ยอีกจะใช้วิธีว่ารอให้จบแล้วฟังทีเดียวจะได้ไม่ต้องแบบ
ไม่งั้นอาสาจะถูกกดดัน
<laughs> นะคะไม่งั้นก็จะแบบโทรมาอีกแล้วออกหรือยังเล่ม3ออกหรือยังเอาเล่ม3เพิ่งฟังจบไปอาสายังอ่านเล่ม4โทรมาอีกแล้วนะคะคนตาบอดติดกันมาก่อนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็คือต้องอ่านต่อเนื่อง เล่มแรกๆเนี่ยเราถึงแบบสำหรับอาสาใหม่เราจะไม่ให้อ่านที่เป็นหนังสือเล่มต่อเลยเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองดูตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเราไปไหวไหมคือเข้าใจว่าทุกท่านเนี่ยมีความตั้งใจแหละแต่ว่าบางครั้งเนี่ยแบบเฮ้ยกิจกรรมนี้ เราน่าจะเหมาะกับหนังสือเล่มเล็กนะเราไม่ชอบการกดดันที่ใครจะต้องมารอเราคือบางทีมันเหมือนแรกๆอาจจะสนุกแล้วพอเริ่มเล่ม2เล่ม3เอาละทีเนี้ยเขาก็จะต้องฟังต่อบางที10เล่ม20เล่มอย่างเงี้ยมันก็ต้องฟังต่อให้จบนะคะบางทีเล่มนึงผลิตไปเมื่อปี62แล้วเล่ม2ยังไม่เสร็จสักทีเหมือนค้างอยู่อย่างนั้นเราก็เริ่มต้นให้อ่านเล่มเล็กๆก่อนแล้วก็พยายามอ่านต่อเนื่องคือ1มันก็ การอ่านต่อเนื่องอะค่ะมันก็ได้ประโยชน์ทั้งเราและผู้ให้และผู้รับนะคะอย่างผู้ให้เนี่ย พอเริ่มต้นเนี่ยแรกๆจะพอหยุดไปเนี่ยมันจะเริ่มแบบพอมารื้อฟื้นนะมันจะ แหมชักยังไงละแบบไม่ค่อยประติดประต่อก็จะทิ้งช่วงไปเรื่อยๆนะคะอย่างคนรอฟังเนี่ยก็จะแบบ บางทีหนังสือบางเล่มเนี่ยรอกันเป็นปีๆเลยนะคะเพราะว่าหนึ่ง ด้วยเนื้อหาหนังสือที่เรา อย่างที่อีกบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้คือมันมีเยอะ บางทีพอหนังสือเร่งด่วนหนังสืออะไรมาที่จะต้องรีบอ่านก่อนมันก็ต้องแทรกคิวแทรกอะไรกันไปถ้าเราแบบอ่านต่อเนื่องได้คนตาบอดได้ฟังเร็วมันก็จะเป็นการดีบางทีหนังสือบางเล่มเนี่ยมันเป็นหนังสือที่เรียกว่ากำลังเป็นกระแสแต่กว่าเขาจะได้ฟังเนี่ยมันก็ตกกระแสไปแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะอย่าลืมเช็ครายชื่อหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะอ่านทางแอป อย่างทางแอปเนี่ยบางทีพอทำเข้าไปแบบอุ๊ยหนังสือเล่มนี้มีแล้ว แต่จริงๆอาจจะไม่ได้คุณภาพ คืออย่างที่อีกบอกว่ามันเป็นแค่ช่องทางการอ่านช่องทางหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหนังสือเขาอ่านไม่จบ อ่านไม่ได้คุณภาพ เสียงมาไม่ดีเลย เราก็ไม่ได้หยิบเอาออกมาไปใส่ชั้นไปเช็คคุณภาพไป edit ต่อนะคะ ก็คือยังคาไว้อยู่ตรงนั้น บางคนอ่านไม่จบขึ้น 100% ก็จริง แต่ว่าอ่านไม่จบก็มี หรือ 100% อ่านจบแล้ว แต่อ่านไม่ถูกหลัก มีเสียงรบกวนเยอะ อ่านไม่ได้คุณภาพ เราก็ไม่ได้เอานำมาใช้ เพราะฉะนั้นการจะเช็คชื่อหนังสือนะคะ ไม่สามารถเช็คได้ที่แอป Read for the Blind นะคะ ต้องส่งรายชื่อหนังสือให้ทางห้องสมุดเช็คให้เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งหนังสือที่ผลิตเสร็จแล้วที่อยู่ในระบบของเรา หนังสือที่อาสาอ่านมาจากทั้ง OBI ทั้ง Read for the Blind และหนังสือที่อยู่ระหว่างจองอ่านด้วย เราก็จะได้ไม่อ่านซ้ำนะคะ วิธีการอ่านเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของตัวย่อค่ะ อ่านเต็มทั้งหมดนะคะ พศ คศ คริสตศักราชแบบนี้อ่านเต็มนะคะ ในคู่มือพี่น้อง ที่ให้ไฟล์ไปก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เยอะกว่าที่หนิงเอามารวบรวมไว้ให้ ไปยันใหญ่ก็อ่านว่าและอื่นๆนะคะ ภาษาอังกฤษถ้าเป็นคำสั้นๆ อ่านแล้วสะกดให้ด้วย ถ้าเป็นคำยากไม่ใช่คำตลาด ไม่ใช่คำที่ใช้โดยทั่วไป คำที่ใช้โดยทั่วไปเช่นอะไร marketing Facebook Line Google อะไรแบบเนี้ยคำพวกเนี้ยคำทั่วๆไปแบบเนี้ยไม่ต้องสะกด แต่ถ้าเป็นคำศัพท์เทคนิคเฉพาะคำศัพท์เฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้สะกดด้วยแบบสั้นๆนะคะ หมายถึงว่าคำที่มาสองคำอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นมาเป็นประโยคแล้วไม่ต้องสะกดอ่านไปได้เลย อันนี้นะคะ ตัวอย่างการอ่าน section แรกของหนังสือค่ะ การอ่าน section แรกของหนังสือนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยชื่อหนังสือ อย่างเล่มนี้ที่เป็นตัวอย่างในหน้าจอนะคะ คน5แบบที่จะทำให้ชีวิตคุณพัง ประพันธ์โดย อันนี้เป็นหนังสือแปลก็มีชื่อผู้เขียนนะคะ แปลโดยชื่อผู้แปล เลข ISBN ค่ะ 978-616 แบบนี้นะคะ ถ้าหนังสือเล่มไหนไม่มีเลข ISBN ก็ไม่ต้องอ่าน แล้วตามด้วยข้อความว่าจัดทำเป็นหนังสือ Daisy NCC Only โดยห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติ มูลนิธิคนตาบอดไทย เมื่อวันที่เราเริ่มอ่านค่ะ อย่างวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะคะ จำนวนหน้า จำนวนหน้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีในข้อมูลถ้ามีท่านไหนถือหนังสือไว้กับตัวเองอยู่แล้วนะคะก็จะมีในข้อมูลบรรณานุกรมอยู่แล้วถ้าไม่มีก็ดูที่หน้าสุดท้ายเลยแล้วก็อ่านโดยชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อโครงการ อันนี้เดี๋ยวทางพี่ดวงน่าจะส่งเป็นข้อความแพทเทิร์นให้ในกลุ่มนะคะว่าเป็นชื่อโครงการเต็มๆเนี่ยต้องอ่านยังไง นะคะก็คือโครงการเสียงอักษรได้เลยแล้วก็เดี๋ยวพี่ดวงจะส่งที่เป็นแพทเทิร์นที่ถูกต้อง ที่เป็นชื่อโครงการให้อีกครั้งหนึ่งในกลุ่มนะคะทุกท่านก็จะต้องอ่านแบบนี้เลยอ่านชื่อหนังสือตัวเองรายละเอียดอะไรแล้วก็ ลงท้ายด้วยชื่อนามสกุลของผู้อ่านนะคะแล้วก็ชื่อโครงการ ค่ะอันนี้ก็คือเป็น วิธีการอ่านนะคะแล้วก็ข้อควรระวังสำหรับเรื่องของการอ่านทีนี้เดี๋ยวหนิงจะมาแนะนำเรื่องของส่วนประกอบหนังสือก่อนที่เราจะไปถึงโปรแกรมนะคะ อย่างหนังสือหนึ่งเล่ม อันนี้นะคะ เล่มนี้เนี่ยถ้าไปเช็คใน Read for the Blind เนี่ยจะมีแล้ว แต่จริงๆแล้ว มันยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ยังไม่ได้คุณภาพ อ๋อชื่อผู้เขียนไม่ต้องสะกดนะคะชื่อผู้เขียนมีคนถามมาค่ะขอบคุณค่ะชื่อผู้เขียนถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคือไม่ต้องสะกดสามารถอ่านได้เลยนะคะชื่อสามารถอ่านได้เลย อย่างอันนี้นะคะหนังสือเล่มนี้ถ้าไปเราสมมุติว่าเราไปอ่านใน Read for the Blind ถ้าไปพิมพ์ลงปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่าหนังสือเล่มนี้มีแล้วนะคะหนังสือเล่มนี้มีแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเช็คมากับหนิงแล้วแล้วหนิงบอกว่าอ่านได้ก็คืออ่านได้นะคะก็คืออ่านได้อย่างที่บอกว่าในแอปอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่ได้คุณภาพนะคะเนี่ยเห็นไหมแมวตัวอ้วนภาพวาดแมวตัวอ้วนนั่งทำหน้างอใช่ไหมเหมือนที่หนิงอธิบายไหมเนี่ย นะคะอันนี้คือส่วนของปกหน้าค่ะปกหน้าอันนี้คือชื่อหนังสือ ชื่อหนังสือเนี่ยบางทีมันมีชื่อเยอะแยะมากมายอยากจะรู้ว่าชื่อหนังสือจริงๆของหนังสือเล่มนี้คืออะไรเราก็ไปดูในส่วนข้างใน นะคะ เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวเอง ผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ช ส่วนนี้คือส่วนปกหน้านะคะ เราเรียกว่าปกหน้า เมื่อวานเพิ่งบอกพี่ดวงไปพี่ดวงอ่านมาผิดค่ะเล่มที่2พี่ดวงถามว่าเล่มที่2ของพี่มีปัญหาอะไรไหมคะรู้เล่มแรกแก้กันหลายรอบมากนะคะ คือถ้าท่านไหนอ่านมาแล้วเป็นรุ่นพี่เนี่ยจะทราบเลยว่าเฮ้ยเล่มแรกมันจะจุกจิกนิดนึงแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้กว่าจะได้แต่พอเล่ม2อ่ะเราจะรู้แล้วของพี่ดวงไม่มีแก้เลยนอกจากปกหน้าพี่ดวงอ่านเป็นหน้าปก นะคะปกในพี่ดวงก็เป็นหน้าปกในแค่2อันแค่นั้น2คำนะคะที่พี่ดวงอ่านผิดนอกนั้นคือระดับเสียงหัวข้อเลขหน้าครบถ้วนสมบูรณ์หมดเลยอันนี้ก็คือให้เห็นว่าเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเล่มแรกเนี่ยมันเป็นยังไงขั้นตอนยังไง เราจะอ่านเสียงให้ได้คุณภาพยังไงบ้างมันก็จะไปได้เร็วขึ้น อันนี้ปกหน้านะคะ เรียกว่าปกหน้า พอถัดจากปกหน้าค่ะ ส่วนตรงเนี้ยตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปคือปกใน ไอ้รูปเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราไม่ต้องอธิบายก็ได้นะคะ เนี่ยที่ตีนแมวเนี่ยค่ะ เท้าแมวรอยเท้าแมวเนี่ยไม่ต้องอธิบายก็ได้ ส่วนนี้เรียกว่าปกใน ปกในนะคะ อันนี้ปกในมีกี่หน้าต้องลองดู อันนี้เป็นหน้าว่าง หน้าว่างนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของปกใน นะคะ หน้านี้อยู่ในส่วนของปกใน ทีนี้ก็มาเป็นสารบัญ เท่ากับว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ มีปกในอยู่3หน้า นะคะ หนังสือเล่มนี้มีปกในอยู่3หน้า แต่ละเล่มจำนวนของปกในนะคะ จะไม่เหมือนกัน บางเล่มอาจจะมีหน้าเดียว บางเล่ม2หน้า 3หน้า 4หน้า 5หน้า ว่าไป และนี่หนังสือเล่มนี้หัวข้อต่อไปจะเป็นสารบัญ สารบัญนะคะ มี นี่สารบัญ อันนี้ค่ะในส่วนของปกในเนี่ยรายละเอียดมันจะมีแบบนี้ต้องอ่านหมดเลยนะคะ บางทีส่งหนังสือให้อาสาบางท่านหนิงก็จะ หนังสือภาษาอังกฤษไม่ต้องสะกดนะคะ ไม่ต้องสะกดนะคะ อย่างอันเนี้ยมันเป็น how to เนี่ยมันยาวอยู่แล้วเงี้ยไม่ต้องสะกดเลย คือเราจะสะกดตรงที่มันเป็นคำแบบเฉพาะจริงๆอะค่ะ คำเฉพาะจริงๆ อันนี้หน้าสารบัญเขาจะมีอยู่เยอะมาก อันนี้สารบัญมีหลายหน้ามาก หัวข้อเยอะนะคะ เวลาเราพิมพ์เราก็จะพิมพ์หัวข้อตามนี้ อันนี้คือบทไอ้ส่วนของหนังสือเดซี่ที่เป็นลักษณะเฉพาะนะคะ คือเวลาเราทำเราจะต้องมีหัวข้อ แล้วก็มาเป็นบทนำเนี่ยค่ะ หัวข้อมันก็จะเรียงตามไปแบบนี้เลยหนังสือเล่มนี้ไม่มีภาพเลย เลือกมาแล้วนะคะ เลือกมาแล้ว สุดท้ายพอจากบทนำแล้วเนี่ย มันก็จะมีแบบหน้าที่ให้เขียนข้อความ หนิงก็จะหากล้องไม่ค่อยเจอ เนี่ยหน้าข้อความ แล้วหัวข้อสุดท้ายเขาจะเป็น เมื่อกี้เหมือนเห็นประวัติผู้เขียน มีประวัติผู้เขียน นะคะ ประวัติผู้เขียน แล้วสุดท้ายของหนังสือทุกเล่มคือปกหลังค่ะ อันนี้คือปกหลังนะคะ นี่คือหนังสือหนึ่งเล่ม ส่วนประกอบของหนังสือหนึ่งเล่ม เล่มนี้มีอยู่ประมาณ167 68 หน้านะคะ เล่มนี้ ทีนี้ค่ะ จากที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ส่วนประกอบของหนังสือเหล่านี้ มันก็จะมีเรื่องของเลขหน้า ใน OBI ต้องใส่เลขหน้า แต่ในแอป Read for the Blind ไม่ต้องใส่เลขหน้า พวกพี่ดีใจ อุ้ยนี่อ่านผ่านแอปไม่ต้องใส่เลขหน้า แต่อยากจะบอกว่าพอพี่อ่านผ่านแอปแล้วพวกหนิงอ่ะดึงไฟล์ออกจากแอปอ่ะ พวกหนิงก็มาเข้า OBI อีกเพื่อใส่เลขหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นช่องทางหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับอาสาที่อาจจะไม่ได้มีแบบเรื่องของอุปกรณ์เรื่องคอมพิวเตอร์หรือไมโครโฟนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของเนื้อหาเนี่ยค่ะ ทีนี้นะคะทีนี้มาดูนิดนึงก็คือเรื่องของเลขหน้าหนังสือเล่มนี้ เลขหน้าไประบุที่หน้า13 12ไหน13 12นี่นะคะทีนี้หน้า1ถึง11ไม่ระบุค่ะ ก็จะต้อง นับย้อนนะคะ12 11คือบทนำ10เนี่ยหน้าว่างก็มีเลขหน้าเห็นไหมคะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เพราะฉะนั้นนี่ค่ะหน้า1อยู่อันนี้ อันนี้คือปกในหน้าที่1นะคะหน้าว่างนี้เป็นหน้าที่2เห็นไหมคะทุกหน้ามีความหมายถึงแม้ว่ามันจะว่างไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยพอหน้าที่2เป็นหน้าว่างเราไม่สนใจเลยนะคะต้องให้คุณค่ากับมันด้วยว่ามันมีเลขหน้านะคะหน้า2ก็มีหัวใจนะคะ หน้าที่3หน้าที่4เนี่ยนะคะอันนี้คือการนับเลขหน้าถ้าบางเล่มหน้า1มันไปเริ่มที่เนื้อหาเท่ากับว่าส่วนของปกในสารบัญคำนำก็ไม่มีเลขหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่เป็นไร